ว่าไงครับ มา แช่แข็งดิครับพี่แม่เดือดดานครับผม <laughs> ไฟลุกอย่างรวดเร็วเอานุออกจากเกมเลยครับ <laughs> สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับผมก็ที่เปิดโหวตกันไปนะครับในคลิปที่เอ่อที่ผมทำไป Overwatch ล่าสุดที่เป็นเหมยเหมยจากหิมะนั่นเองนะมีคนบอกว่าพี่โหมดนี้มานานแล้วเออไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปีแล้วไม่เล่น <laughs> นะครับก็หลักๆคนจะโหวตมาเป็นเหมยค่อนข้างเยอะนะครับก็มีทั้งมอยร่าทั้งไรฮาร์ด ป่าไปกันไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหมยครับก็วันนี้ขอเป็นเหมยก่อนแล้วกันนะคลิปหน้าอาจจะเป็น เอ่อมอยร่าก็ได้นะฮะแต่ว่าณวันที่ผมอัดเนี่ย skin จังแรดยังไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็หลักๆจะมา คือจริงๆก็คือจะมาปลดล็อกเหมยแล้วฮะแต่ว่าไหนๆเราก็มีกล่องนะครับเปิดสักหน่อยนะครับเผื่อแบบใครอยากดูแบบพี่เปิดกล่องหน่อยจัดไปครับ มาดูกันว่าในกิจกรรมคราวนี้เกลือไหมอุ้ยคุณมอยร่า player icon คุณแม่มอยร่ามอยคุราโตะเฮ้ยไม่ไม่ไม่มีไม่มีสีทองมาให้แล้วทุกคน ทองไหม เฮ้ยสักทองนึงนะ สักตัวนะสักตัวไปครับอย่างเรื่อยๆครับเราไม่ เราไม่ดูเยอะสีไม่มีทองเลย ไม่มีสีทองเลย อ่า นี่ท่าอะไรอ่ะอ๋อเปิดกล่องกับ อ๋อท่าบินสามกล่องสุดท้ายทุกคนมาดูกันว่าจะมีแบบทองทองสักอันไหม <laughs> คือพี่ไม่มีทองเลยเหรอสองกล่องสุดท้ายครับทุกคนขอทองหน่อย เอ้ยสักทองนะครับทองมันไปของอะไรไปของอะไร ว้าวตัวละครที่ เล่นยากเหลือเกินอ่ะใครอยากดูก็คอมเมนต์กันมานะ หลังๆหลังๆเลยอะ <laughs> โอเคนะครับสรุปก็ไม่ได้นะครับมาปลดล็อกเหมยกันดีกว่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะใส่ไว้ก่อนให้รู้ว่าเราจะเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับ Overwatch สองก็เห็นบอกว่าจะมาเปิดเผยกันในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ Toy Bot นะฮะ เอ่ออะไรนะ หุ่นยนต์ของเล่นนะโอเคมามาปลดนุ้งเพนกวินกันดีกว่า ว้า ฮ่าฮ่าปืน ปืนเหมยน่ารักนะครับมาแต่เราไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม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 ใส่ไอ้นี่ของเหมยไว้หรือเปล่าฮะปืนทองผมมีเหมยเปิดมีปืนทองปะคือไม่ได้เล่นนานจนจำไม่ได้แล้วครับ มีปะ มีแต่เราไม่ใส่นะครับไปแบบไม่ไม่ทองแหละทุกคนไปเรามาลุยกันกับนุ้งเหมยเพนกวินครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะทุกคน Welcome to the Paris โอ้โหบอกเลยว่าตัวละครนี่ เหมาะกับ <laughs> เหมาะกับด่านมากครับผมมาฮะลุยกันครับกับนุ้งเหมยเพนกวินโหตานี่ ใสเชีย ใส่แว่นด้วยนะแว่นสีแดง แรงฤทธิ์ กับมันชื่ออะไรนะตัวไอตัวข้างหลังมันอะนะฮะ แล้วก็ <laughs> เพนกวินมี ลูกตาข้างบนด้วยนะครับ กรุ้งกริ้งเหลือเกิน
Our world is worth fighting for.
ว้าวปืนก็ดูดีนะ ง้อ ปลอมมากองกอย
Well, I suppose I'll be patching you up,
เอ้ยตัวข้างหน้าก็น่ารักนะทุกคนดูดิ
as usual.
แต่พอออกมามันไม่ใช่เพนกวินแล้วทุกคนมันเริ่มใกล้แล้วทุกคนมันเริ่มใกล้มันเริ่มมันติดแล้วเริ่มบั๊กแล้วทุกคนอ่าโอเคฮะไปฮะเราจะไปแบบช้าๆทุกคน
After yourself out there.
รองเท้านี่เป็นรองเท้าแบบ
I'll get us.
เป็นเท้าเพนกวินด้วยนะเออเรียกว่าคอสเพลย์ทั้งตัวนะยันรองเท้าเลยข้างหลังไอ้ตรงไอ้นั่นห้อยปลาด้วยทุกคนเห็นว่าทุกคนเห็นห้อยปลาปะเออมีปลาห้อยด้วยนะทุกคนนะโอ้โหเรียกว่า ครบทุกอย่างแล้วไอ้ไข่เพนกวินของลูกเป็นไข่เหรอครับ <laughs> ไข่นี่มันคืออะไรหิมะหรือเปล่าโทษทีโอเคมาทุกคนลุยกันดีกว่าก็ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน ไปครับมีจังคูเรโต โอเคเพื่อเราจะลุยนะมีเอ็กโคฝั่งนู้นหลุดไปด้วยนะจิ้มแล้วนะฝั่งนู้นคนชื่อจิ้มแล้วนะ <laughs> มีเซจต้าครับ อืม สวัสดีครับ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  เออไปเลยเพื่อน บ้าเอ้ย แช่มันทุกคนแช่มันอื้ออื้ออื้อ แช่ครับทุกคนแช่ไปแช่ไปเลยสวัสดีครับตายครับสุดยอดมีมัคคีอยู่ ไปมัคคีแหละไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาหรอกอยู่ข้างนอกไปแหละมาดิพี่มาดิครับโดนไปนัดหนึ่งอ่ะตายอยู่แล้วล่ะ ยึดจุดยึดจุดก่อน สวยครับเห็นไหมบอกแล้วเราไฟลุกพึบพับเลย
Fire!
<laughs> บอกแล้วเราแค่กั้นแม่เข้าก็จบแล้วครับทุกคนไม่ต้องคิดเยอะ ไปครับกับนุ้งเหมยนุ้งเหมยเอ่อ จังแรกอยู่ทางขวาปะ
Heilstrahl aktiviert.
อุ้ยเพื่อนใจเย็นนะครับอุ้ยอันนาเหรอน่ะ รู้จักไหมเหมยเหมย sniper จะเย้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ใจเย็นเย็นนะครับ
Let's see you get past this.
อันนาอยู่ข้างบนเหรอน่ะ แช่มันแช่มันแช่มัน โอ้ไฮนูนทันเอาแล้วผมไป ผมกั้นอะไรของผมเนี่ยถามจริง มีเหมยเอ้ยมีซอมบ้าทุกคนตายก็ตายก็ได้ครับมีเหมยแล้ววะ จิ้มแล้วนะจิ้มแล้วนะได้นะ อันติเมตเราใกล้จะมาแล้วนะ เคยไฮนูนไปแล้วนะฮะเอ่อกับต้นเซิร์กยังนะครับ โอ้จะมีซอมบ้านี่เราค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะเพราะว่ายังไงเราก็เป็นตัวละครที่ต้องใช้ skill พอสมควร ไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ถ้าเล่นดูฟิตเนี่ยผมร้องไห้เลยนะจริงๆเพราะผมเล่นไม่โดนอยู่แล้ว <laughs> เรียกว่าไม่โดนไปกันใหญ่ เอ็กโค อือ เออไปเลยเพื่อน
Much better.
ไม่เราตอดอุ้ยเข้าหัวกบาลใครก็ไม่รู้ ว่าไงพี่ อุ้ยย้อนเวลาย้อนเวลาได้ไปละ
I'm ready to start a blizzard.
ไปเลยเพื่อนลุยกันเลย โอเค โอ้จะตายนะเพื่อน ครึ่งหลอดเท่านั้นเอง ตอบใครวะน่ะ
Ice wall coming up.
เนิร์ฟวิทเลยเหรอ อ่าโอเคสวยครับพี่ มาป่ะพี่ เอ้าต้มจุ่มจะโยนลงพื้นไว้ก่อน บ้าเอ้ยเพื่อนชุบได้ไหม พาร์ทว่ะ บ้าเอ้ยเสียดายต้มจุ่มเลยเมื่อกี้กะว่าจะโยนลงพื้นเพื่อนชุบด้วยว่ะเอาแล้ว <laughs> กระชุบครับโดนแฮ็กว่าแล้วต้องโดนแฮ็กแน่ๆเออเหมยเดินไกลฮะเหมยมี skill อะไรในการพุ่งแล้วเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้จะต้มจุ่มแต่มันดันตายไงผมก็จะต้มจุ่มลงพื้นไว้ก่อน เออ
You needed a doctor?
ไงฮะเหมือนว่าเป็นตัวละครอะไรนะป้องกันเหรอ <laughs> ยังเหมือนเดิมได้ทุกคนยังเหมือนเดิมได้
Come.
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อืม ฮึบ เหมือนเล่นฮันโซเล่นเหมยอ่ะจริง เออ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 ไปเพิ่มยิงได้เลยครับ มันยิงทีละสิบนี่น้อยจัง ยิงได้เรื่อยครับยิงได้เรื่อยเออเดี๋ยว เออ เออ ไฮนูนอะไรเพื่อนไม่มี โอ้เอามันยังไม่ยังไม่ปล่อยอีกเหรอ ผมนึกว่าปล่อยไปแล้วนะ โอ้ไฮนูนอย่างนานเลยครับมารอครับรอ โอ้พี่สุดท้ายพอดีครับเมื่อกี้โถ่เอ้ยไม่เป็นไรฮะอนิเมะเรา
My ultimate is charging.
มาอีกรอบแล้วคือยิงยิงจนมันมาเทียบแล้วกัน <laughs> ยิงจนมันมาเลยทุกคนจริงๆเหมยก็เป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่รู้นะ
This is not your time.
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวละครสไตล์ผมเท่าไหร่นะผมจะเล่นเป็นทางแบบ โอ้ท็อปยอนว่ะ เฮ้ยเป็นทางแบบเป็น ดี พี เอส จ๋าๆมากกว่านะ เข้าขวาไหมเพื่อน
Group up.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บกูจะตายนะเพื่อน ต้มจุ่มไปเลยพี่ๆน้องๆโดนไหม ป่าเอ้ย
Time to raise my A P M.
บ้าเอ้ยปิดไปเลย แช่เดี๋ยวโดนแช่เดี๋ยวโดนรอครับทุกคนแช่เดี๋ยวโดน แช่นะครับมาเลยมาเลยแช่ครับทุกคน ว่าไงพี่ว่าไงครับ ไม่ต้องมาเพื่อนอยู่ข้างนอกไปแหละไม่ต้องมาหรอกเพื่อน ไม่ต้องมา <laughs> ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องมานะครับ Very good อ่ะได้อยู่ครับยังพอเล่นมาดีตอนสุดท้ายนะครับ ก็โอเคอยู่โอ้วินสตันนี่โหดจริง นะฮะเออโอเคอยู่ไป ลุยกันต่อ แล้วตัวละครนี้สำหรับผมนี่ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่แต่ก็พอโอเคเล่นได้อ้าวนี่คือเขาโดน อ๋อช็อตนี้เพื่อนเราโดนหมดดิบัมอ๋อโดนไปหนึ่งครับอ๋อแต่ก็ยึดไม่ได้ไม่เป็นไร ลุยต่อชนะก็พอแล้ว <laughs> มาครับผมลุยกันต่อฮะกับด่าน Horizon Lunar Colony ครับผม อ่าเรามีซิมเมสตรานะครับ นางบอกว่าเราจะ เอ่อ warp เข้าไปในใน point กันเลยนะครับในในจุดเออ โอเคครับมาฮะ เราจะไปด้วยกันแล้วเราจะวางอย่างรวดเร็วอ่าฮะ โอเคครับผมเราจะวางฟุบฟับฟุบฟับเลยแบบรวดเร็วทันใจ ไม่มีใครรู้นะครับเพื่อนอ่าเอายังเอายัง เอายังเอายังพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมแล้ว
Aloha.
ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ ไอ้ยาไปเลยเพื่อนไปครับผม
Ice
ไปเลย
coming up.
นั่นแหละครับผม โดนด้วยแหละ โดนด้วยแหละครับ โอเคครับผม เอาว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับแข็งไปดิครับว่าไงครับผมว่าไงครับ sniper rifle อ่านี่อะไรเนี่ยอะไรอะไร อ่ะปิดไปก่อนเลย มา ว่าไงครับมา แช่แข็งดิครับพี่แม่เดือดดานครับผม <laughs> ไฟลุกอย่างรวดเร็วขอโทษจากเกมเลยครับ <laughs> ไปฮะเฮ้ยจบไววะเนี่ยจบไวแล้วเพื่อน เราต้องการไว้ให้ศัตรูเข้านะครับ เกมไวป่ะเกมไว แช่บ่ได้เด้อโอ้โห บ้าเอ้ย แช่มันเพื่อนแช่มันแช่มัน แช่ครับทุกคนแช่ บ้ากระสุนมาพอดี เออ โอ้ my god เออเพื่อนมาดิ เออโอเค <laughs> โอ้ my god อยากหยิบอยากเปลี่ยนตัวมายิงฟาราเลยครับอืมอะไร เหมยก็ยิงฟาราได้ทุกคนเชื่อผม <laughs> เชื่อ ผมอันติเบตมาละ
I have to get my ultimate is ready. Come on.
I teleport to top อ่าเพื่อนบอกจะ teleport ไปข้างบน follow me อุ้ยเกือบตายน่ะเต็มหัวบานไปดิ ไปป่ะเพื่อน ไหน teleport teleport เปล่า
Teleporter online. Come on.
ว้าวเพื่อนสวย นี่ไงล่ะเพื่อนผมบอกแล้วว่าได้ป้าเอ้ย ใช้ skill ไม่ได้โถ่เอ้ยอุตส่าห์ยิงตาย พลาดเลยอันนี้พลาดเลยเออ เออร้านบอกขอเก็บมาติแล้วกัน เอาตีจนตายเลยนะ เฮ้ยเพื่อนเล่น Soldier เซซิกแล้วไปครับทุกคน เพื่อนบอกว่าอย่าให้ขึ้นนะ
Damage boost engaged.
ultimate ผมมา แล้ว
I'm ready to start a blizzard.
อืมอืม ultimate มาแล้วครับทุกคน อุ้ยเข้าหัวกระบาลไปดิเพื่อน ไม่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  เออปิดไปดิครับผมผมก็เข้าดิครับรอมอยู่ข้างบนไปดิ ไง โอ้โหไง โอ้โหของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะโอ้โหไง ปิดกำแพงเมื่อกี้ครับศัตรูบอกเรียบร้อยจบเลยครับ เนี่ยโหอันนี้ คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมผมรู้ว่าผมทำอะไรไปเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ครับตอนที่เขากำลังเมื่อกี้น่าจะเห็นนะตอนนี้ผมกำลัง อะไรนะกำลังแบบ กำลังแบบโดนจะโดนสองแท้งสองตัวจัดการนะผมกระโดดเข้าปิดจบแล้วสองตัวไม่มีแท้งครับ โอ้โห ชาติเรื่องทันใจ <laughs> มาผมลุยกันต่อฮะกับด่าน นัมบดี มา โอเค หนูก็มีจังแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยโดนเลย
Thanks.
เอ่อ stay at home อะไรวะ โอ้ตัวอยู่ข้างบนเยอะนะ มาเลยเพื่อนเย้ยเอ้า อุตส่าห์ปิดโล่เพื่อนชุบอย่างเงี้ยขอบคุณครับ
Lifesaver.
ไปไหนแล้วเพื่อน ปิดไป
Let's see you get past this.
โอเคขอบคุณมากเมื่อกี้ที่เพื่อนชุบนะ อ่ะชุบฮิวตัวเองก่อนก็ได้อะถ้าเพื่อนไม่ฮิว โอเคครับผม
Ice wall coming up.
ไม่
My
อ้าวตายเฉย <laughs> เปิดมาหน้า อุ้ย อุ้ยหน้ายู่หน้ายู่หน้ายู่ไปเลยโอ้โยโว้ ไม่ให้มาเพื่อน ใครเขาให้มากัน เออมาดิเพื่อนผมยิงผมยิงธรรมดาก็ได้ครับผม เย้ยไม่ได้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 
冻住，
ต้มจุ่มไปดิ
不许走！
เอ้าผมนึกว่ามีคนอีกโถ่เอ้ยบ้าจริงครับ
起来吧。
ใช้ที่เมทไม่ดีเลยวันนี้ Eating cookie and drinking milk อยู่ข้างล่างปะ ไม่นะ
Here I
เออ จะตายแล้วเพื่อน โอ้โหวลีขอบคุณมากเพื่อน ไม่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  ไปไหนพี่ ตายเอาโดนเฉย ไม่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  แกไม่มีสิทธิ์วู้ฮู้
Fire!
เออเมื่อกี้นี้เล่นดีจัง
Hi.
Thanks เมย yeah เรียกได้ว่าเมื่อกี้โล่ช่วยชีวิต เอ้ยไม่ใช่โล่กำแพงเลย โล่อะไรวะ มาเลยเพื่อน ultimate มาละ
Ultimate is almost ready.
ขอแก้ตัว ultimate โหมันเอาตัวนี้มาแล้ววะ เอาตัวที่ผมยิงลำบากมาแล้วทุกคน โอ้ยโดนอะไรโดนแล้วเนี่ยโล่โล่ปะน่าใช่ โอเค ไปเลยพี่ เออเอาให้ตายทีละตัวครับทุกคน สวยครับ อืม นี่ล่ะเอ้ยเอ้ยฮึ เอาใช่ไหมพี่จะเอาใช่ไหม เออตายเถอะโอเคขอบคุณครับ <laughs> ใครยิงมาใครยิงมาไม่โดน ขึ้นไปข้างบนครับทุกคนอ่า ว้าว เดือดดานเดือดดานเดือดดานดีกว่า โดนตั้งทีหนึ่ง เอาวันนะ บ้าเอ้ย โอ้ my god โอ้เพื่อนโอ้โหโดนทุกอย่างให้เธอแล้วเพื่อนชุบชุบเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหไม่ให้ผมแบบ บัม เอ้า อันนี้ใส่อะไรเมื่อกี้ เอ้าเมื่อกี้ว่าจะเป็นไม่ใช่เหรอ
你好。
นี่เหา ไปฮะ อ่าโหนี่ถ้าเป็นปกติผมหยิบไอ้นี่มา Reaper มาแล้วทุกคน <laughs> ถ้าเป็นทีมนี้ต้องหยิบ Reaper แล้วจริง ไม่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  พี่แค้นอะไรกันหรือเปล่าฮะถามจริง <laughs> ถ้าพี่จะแค้นขนาดนี้ ultimate แต่ผมคนเดียวเนี่ย ขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหเพื่อนนี้มันสุดยอดจริงๆไปละอยู่นะไปแหละ โอ้ยแค้นอะไรกันปะเนี่ยถามจริง โอเค
Stop the payload.
Stop the payload นะ ผมว่าตัวที่เอาได้ง่ายสุดคืออานาครับ
Going. 动作不许走。
เออ โอ้ยมันแข็งอยู่ตรงนี้เพื่อนเออ โอ้โห ultimate แล้ว แล้วผมวางโล่ไว้กันเพื่อน โอ้โห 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 พี่มหาการดันอีสปอร์ตอะตอนนี้
Everyone is counting on me.
Everyone is become on me ไปครับ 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 เออ เหมือนมีแบบโยนบอลน้ำแข็งไหม โอ้ my god เออ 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 เหมยนี่ยิงไกลแค่ไหนก็ไม่ลดเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้ ไปเลยพี่ เออ เออ
强。
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ถ้าพี่จะไม่ให้ผมกลับขนาดนี้ ไปเรียนวิวไปฮะ สวยมากแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน เพิ่งโวฮอกเพิ่งมาครับ ถ้าโวฮอกเพิ่งมาเอาเพื่อนทุบเพื่อนทุบอีกแล้วเหรอ โอ้โหน้ำตาผมนี่ไหลเลย
Lifesaver.
ไปเลยเพื่อนแข็งไปเลย อืมอืมอืม ขอแข็งหน่อยก็ไม่ได้ เอาเพื่อ จังแรดนี่บอกเลยว่าตอนนี้คืออย่างว่าผมหนักแล้วนะ จังแรดหนักกว่าครับ เพราะว่า ไม่มีตัวอะไรให้แบบ
Everyone is counting on me.
ให้นัดเดียวตายอ่ะ หรือหรือโล่ที่ต้องทำลายคือไม่มีแล้วตอนนี้ เฮ้ยฮันโซแล้วอ่ะเอ้ยได้อยู่นะผมว่าถ้าแม่นๆนี่ได้อยู่ เออ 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 ต้มสุกผู้เฉาไปแล้ว ไปไหนวะ ไม่โดนใครเลยเหรอ ถามจริง โดนไปตัวนึงอ่ะ ตายไปตัวนั้นทุกคน ไปอยู่นั้นไปเลยเพื่อนไป เออ ตายสิเพื่อน เออ โดนแล้ว นั่นแหละ สุดยอด ไปเลยเพื่อน นั่นแหละครับผม
My ultimate is charged.
ไปเลยครับผม ไปเลยฮะ ไปเลย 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 เออ ไป เราเน้น เราเน้นยิงไกลครับผม เออ ไปเลยเพื่อน เฮ้ย โดนได้ยังไงเนี่ย
起来吧。
ว้าวเพื่อนใจเย็น เฮ้ย พูดกันเลยเหรอเนี่ย ทำจริง กระสุนจะหมดแล้วเพื่อน เออฮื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 อโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเมื่อกี้ถ้าโดนหัวน่าจะได้อยู่แล้ว เออ สุดยอด พูดผมเฉยเลยอะ มันเดือดอะไรขนาดนี้นะครับ
Everyone is counting on me.
แพ้ชนะเราสนุกแล้วกันฮะด่านนี้ เออเออเออ ไปเลยพี่ โอ้ my god
冻住，不许走！
จับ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 เออ เออ ไปไม่เอา แล้วก็ consume you ไปเลยโอ้โหเพื่อน ก็น่าจะ damage แบบซ้ายกว่านี้หน่อยเอ้ยขวากว่านี้ซ้ายหรือขวา ขวานี้สักนิดน่าจะโอเคนะเออเพื่อนตายเออเออ
你好。
ชิวๆไปชิวๆไปนะขำๆขำๆหนึ่งเกมนะไม่ซีเรียสนะแพ้ชนะเพราะยังไงเราก็ได้ quest ครบแล้วนะครับ เอาสนุกไว้ก่อนนะปิ้วสุดยอดครับแหมเดือดดานเดือดนะสนุกดีนะสนุกดีอันนี้แมตช์นี้ผมชอบครับผม <laughs> เล่นเกมครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ โอเคผมก็จบกันไปแล้วครับกับนุ้งเหมยเพนกวินนะฮะก็มีทั้งเกมแพ้เกมชนะอย่าไปซีเรียสครับเอาสนุกไปก่อนนะผมเล่นผมขำขันดีนะฮะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ skin ต่อไปจะเป็น skin อะไรก็เราดูกันได้เลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นมอยร่านะครับติ้งไว้นะครับแต่ก็ จังแรดก็อยากจะเล่นแต่ดูก่อนอาจจะมอยร่ามาก่อนนะครับจังแรดเนี่ยอาจจะมาตอนแบบ skin skin ในอาทิตย์นั้นหมดไปแล้ว <laughs> โอเควันนี้คงมีแค่นี้ขอบคุณที่ดูกันมาจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กล้องซ่าผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่ทุกคน สวัสดีครับ